สวัสดีครับพบกับรถมือสองเฮียเอกทรงพลรวมยนต์นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาอัปเดตสต็อกในทรงพลรวมยนต์เพิ่มเติมอีกหนึ่งคันนะครับ ก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับท่านใดนะครับ หรือลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มองหารถกระบะนะครับผ่อนถูกๆครับเป็น ISUZU Space Cab All New นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเป็นคันนี้เลยนะครับ ก็ผ่อนประมาณ 8,000 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ฟรีดาวน์นะครับคันนี้เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดู คันนี้เลยนี่ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ก็คันนี้นะครับเข้ามาใหม่เพิ่มเติมนะครับเป็น ISUZU D-MAX Space Cab ปี 2013 นะครับ เครื่องยนต์ 2.5 นะครับ ตัว ZDDI นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเจ้าคันนี้เลยนะครับ ก็ คันนี้จะทรงลงล้อแต่งซิ่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำโครงทำเครื่องมาให้นะครับ ก็ใครที่เป็นสายซิ่งนะครับ ก็ไม่ควรพลาดเลยเดี๋ยวเรามาดูนะครับ กระจังหน้าของเขานะครับ ให้มาในเป็นรูปแบบของ 2 ชั้นนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ Isuzu นะครับ พื้นหลังของเขาเป็นสีดำนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์อย่างนี้เลย แล้วก็มีไฟ daylight มาให้นะครับ ในส่วนของกันชนหน้านะครับ ก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ แล้วก็ฝากระโปรงของเขาเนี่ยจะมีชุดแต่งโครเมียมของเขาตรงนี้นะครับ สีเทาสวยๆอย่างนี้เลยนะครับมาดูในต่อในเรื่องของด้านข้างรถนะครับ ก็ สำหรับแม็กของเขานะครับ เป็นแม็ก TE ก้านโค้งสีน้ำตาลนะครับ TE ก้านโค้งสีน้ำตาลไซส์ยาง 265 ขอบ 18 นะครับ เบาๆพอนะครับแม็ก จะทรงลงล้อนะครับ วัยรุ่น5 4 นิ้วสอด 3 นิ้วสอด 2 นิ้วสอดก็ว่าไป แต่นี้ประมาณคืบมือหนึ่ง <laughs> มาดูในต่อของ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าแบบ ปรับมือเองนะครับ ก็ ให้มาในรูปแบบของธรรมดานะครับ ก็กลมกลืนกับสีตัวรถนะครับ ไม่มีอะไรตัดให้นะครับ ก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ Space Cab ที่เป็นตัวหนังสือในรูปแบบของโครเมียมมาให้นะครับ เดี๋ยวซูมขยายเป็นแบบกว้างๆหน่อยละกัน โอเค เห็นตัวรถครบ มาต่อใน นี่นะครับ มือจับของเขานะครับ เป็นโครเมียมทั้งสองบานเลย สวยมากคันนี้ ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเลยนะ เป็นไง วัยรุ่น3นิ้วสอด วัยรุ่น3นิ้วสอดนะครับ <laughs> ไฟเบรกดวงที่3ของเขานะครับ ติดตั้งมาให้บนหลังคาแบบนี้เลย ในส่วนของแต่งซิ่งนะครับ ก็จะไม่มีกระบะแม็กไลเนอร์มาให้ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้นะครับ ก็สามารถ request เข้ามาได้เลยว่าต้องการกระบะแม็กไลเดอร์นะได้หมดนะครับ ก็ทางทรงพลรวมยนต์ของเราเนี่ยจัดให้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง มาต่อในด้านหลังนะครับ ก็ ไฟท้ายของเขานะครับ เป็นไฟท้าย Angry Bird นะครับ เป็นไฟท้ายแบบ3ชิ้นนะครับ ก็เป็นไฟเบรก ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟถอยหลังนะครับ ไฟเบรกเนี่ยให้มาในรูปแบบของไฟดิจิตอลนะครับ ก็ ไฟอะไรนะ เรียกผิดเรียกถูก ไฟ LED นะครับ ดิจิตอลว่าสั้น แล้วก็ไฟเลี้ยวกับไฟถอยหลังเนี่ยให้มาในรูปแบบของหลอดไส้อยู่นะครับ สัญลักษณ์ Isuzu D-Max นะครับ ตัว ZDDI มีให้ครบนะครับ ก็ในส่วนของคันนี้นะครับ ก็มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ เป็นไง สวยไหมคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในบ้างนะครับ ก็ นี่เป็นไง แหม ถ้าแต่งเกียร์ซิ่งมาให้หน่อยหนึ่งนะ ครบเครื่องเลย ก็มีวัดบูทมาให้หนึ่งตัวนะครับ วัดบูทมาให้หนึ่งตัว สำหรับเกียร์นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ ก็เป็นปี 2013 ยังเป็น 5 สปีดอยู่นะครับ ก็เป็นเกียร์เดินหน้า 5 เกียร์ เกียร์ถอยหลัง 1 เกียร์นะครับ เบรกมือเป็นมือดึงอยู่ตรงกลางอย่างนี้เลยมา พวงมาลัยแต่งซิ่งนะครับ เป็นพวงมาลัยนาดี้นะครับ พับเก็บได้ เก๋ๆอย่างนี้นะครับ ถูกใจวัยโจแน่นอน สำหรับเครื่องเล่น MP3 นะครับ เป็นแบบธรรมดามาให้นะครับ แอร์เป็นแอร์ manual นะครับ ปรับมือนะครับ แอร์ manual ปรับมือ เก๊ะมีมาให้2เก๊ะนะครับ ก็มีที่ชาร์จแบตตรงนี้มาให้นะครับ แล้วก็เป็นที่ตรงนี้นะครับ ที่เคลียร์บุหรี่นะครับ ที่ เขาเรียกว่าอะไรที่จุดบุหรี่นะครับ ก็สามารถ เป็นที่ชาร์จแบตได้ เก๊ะให้มา2เก๊ะนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ตรงกลางตรงนี้ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้อีกที่หนึ่ง ที่บังแดดมีให้ครบนะครับ แถมยันมาให้ด้วยเป็นไงของแถมนะครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะครับเรามียันนะครับยันกันภัยมาให้นะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับเบาะผ้าสีดำนะครับ แล้วก็กระจกเป็นกระจกไฟฟ้า2บานนะครับเป็นแคปเปิดได้นะครับเจ้าคันนี้ อันนี้มีราวตากผ้ามาให้ในส่วนของคำท้ายนะครับ ไฟส่องสว่างนะครับเป็น LED นะครับในห้องโดยสาร มีมาให้ที่เดียวนะครับ สวยมากคันนี้คีนเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันนะครับว่าจะแต่งให้อะไรมาบ้างจัดเต็มขนาดไหนอะ รอลุ้นเซอร์ไพรส์เลยคือห้องเครื่องนะครับในส่วนตัวเอกนี่ชอบห้องเครื่องมากเพราะห้องเครื่องเนี่ย สวยมากเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาดูกันต่อนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับนี่เป็นไง แต่งมาให้แบบ จัดเต็มนะครับก็สวยๆอย่างนี้เลยนะครับก็บอกได้เลยว่า สายซิ่งเนี่ยไม่ควรพลาดให้ดูคร่าวๆแค่นี้พอดู เลขพงเลขเพจมีให้ครบนะครับ ก่อนออกนะครับก็เดี๋ยวถ่ายในเรื่องของ ส่วนของเหลวให้นะครับก็จะเป็นพวกน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของน้ำยาแอร์พวกแอร์พวกนี้นะครับก็ทำให้ใหม่หมดนะครับก็ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับเป็น คันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับก็ Space Cab สีเทาสวยๆอย่างนี้นะครับรถปี 2013 เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับก็จัดทรงลงล้อนะครับวัยรุ่น3นิ้วสอด4นิ้วสอดก็ว่ากันไป แต่งซิ่งมาให้ครบแล้วนะครับก็ราคานะครับตั้งขายอยู่ที่ 420,000 บาทเท่านั้นนะครับก็ราคาผ่อนก็ประมาณ 8,000 นะครับต่อเดือนนะครับก็84งวดรถคันนี้ฟรีดาวได้ก็ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมาที่เฮียเอกทรงพลรวมยนต์นะครับหรือว่าโทรมาได้เลยที่ 093-1258111 นะครับก็เดี๋ยว จะปักหมุดไว้ให้นะครับสำหรับเบอร์โทรนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถ สอบถามนะครับเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยหรือโทรมาได้เลยนะครับก็ยินดีให้คำปรึกษาตลอดนะครับก็ใครที่ติดปัญหาด้านใดก็สามารถมาพูดคุยนะครับหาทางออกกันได้นะครับก็ทางทรงพลรวมยนต์เนี่ยของเราเนี่ยยินดีให้บริการเลยมีธนาคาร ให้รองรับหลากหลายธนาคารนะครับก็ ตอนนี้หลักๆเลยก็ ออกรถง่ายมาก เอกสารไม่ยุ่งยากเลยบัตรประชาชนเพียงใบเดียวนะครับ ออกได้ทุกอาชีพ สนใจติดต่อเข้ามากันได้เลยนะครับ ก็ยินดีให้บริการครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปแล้ว ก่อนจะไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับ สต็อกในทรงพลรวมยนต์เพิ่มเติมนะครับ ก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ก็ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับ ที่เอกจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ